เจาะแผนเปิดประเทศ 1 กรกฎาคม รับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยไม่ต้องกักตัวเคาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแผนเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ถ้าเกิดเขาฉีดวัคซีนโควิด -19 หรือมีวัคซีนพาสปอร์ตแบ่งด้วยกัน 3 เฟส เฟสแรกเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนะครับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 เรียบร้อยแล้วกักตัวเหลือแค่ 7 วันเท่านั้น โดยจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่เขากำหนดไว้อาจจะนำร่องที่จังหวัดภูเก็ต เฟสที่ 2 ก็คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนะครับถือได้ว่าเป็นการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการ จะรับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยที่ไม่ต้องกักตัวใด ๆ เลยนะครับสามารถเดินทางท่องเที่ยวในภูเก็ตได้ไม่ต้องกักตัวสำหรับพื้นที่เดี๋ยวเขาจะเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งนะครับและเฟสที่ 3 ครับช่วงปลายปีเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมครับจะขยายแผนนี้ไปจังหวัดอื่นๆ เช่น กระบี่ พังงา เกาะสมุย พัทยา แล้วก็เชียงใหม่ โดยนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้ว และมีผลตรวจโควิด -19 เป็นลบจะเดินทางท่องเที่ยวได้ แต่ต้องมีแอปพลิเคชันติดตามตัวครับ